สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม มื้อนี้เอาพาทุกท่านนะครับ มารับชมหญ้าแพงโกล่าครับ หญ้าปลูกง่ายตายยากโปรตีนสูงเก้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับช่วงนี้ก็เข้าฤดูหน้าแล้ง ลมหนาวก็มานะครับอากาศแห้งนะครับเฮ็ดให้หญ้าธรรมชาติของเฮาแห้งตายเมื่อนะครับ นะครับ แต่ว่าหญ้าแพงโกล่านะครับยังบ่ทันได้ให้น้ำ ก็ยังเขียวสวยงามครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ หญ้าแพงโกล่าชุดนี้นะครับเฮาปลูกกลางช่วงฤดูฝน หว่านแบบห่างๆมาลองตองแตงนะครับ ตัดมาสองเทือตอนนี้หนาตึบนะครับผมแปลงนี้จะเป็นแปลงขี้ดินทรายครับ นี่ หนาตึบนะครับ กับพ่อให้วัวได้กินในช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างไปรับชมเรื่อยๆครับผม อันนี้จะเป็นแพงโกล่า ที่ปักดำเอานะครับเพราะว่าตอนพันธุ์เขายังบ่หลายเขาก็เลยปักดำเอาแต่ว่าปักดำนี่ ติดดีนะครับ แตกกอดี แต่ว่าก็ยังไม่ทันเรื่อยนะครับผม เพราะผมไม่ทันได้ตัดนะครับ เดือนหน้านะครับ เดือนมกราคมกุมภาผมค่อยจะตัดให้วัวกินนะครับ ช่วงที่หญ้ามันอึดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมพาย่างมาเบิ่งจักหน่อย เนี่ยครับขนาดนาแล้งนะครับ ผมขี้ดินง่ายง่องนี่ก็ยังเขียวครับ อันนี้ก็จะมีน้ำนะครับปนเดี๋ยวตัดไปตัดมา น้ำก็จะหายนะครับ ถ้าเราตัดรอบนี้นะครับ ผมหญ้าแพงโกล่านะครับ จะเลื่อยแล้วครับ จะเลื่อยควบคุมพื้นที่แต่นาก็ยังแปลงเมื่อกี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นแปลงที่ปักดับครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปย่างไปเบิ่งแปลงต่อไปนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับหญ้าธรรมชาตินะครับ อ่าย่างไปเลย ข้อดีของการตัดหญ้าแพงโกล่าในช่วงหน้าแล้งนะครับ คือหญ้าจะบ่ตั้ง แต่ว่าจะไหลจะเท้าเครือนะครับ จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ผมพาเบิ่งหมองนี้ จากบ้านมาลองต้องแต่งนะครับ ตอนนี้หนาตึ๊บบ่เห็นขี้ดินเลย คือถ้าเขาให้น้ำนี่น้ำก็จะแห้งยากนะครับ เพราะว่า หญ้าแพงโกล่าก็เป็นซ้ำเป็นห่มซ้ำคุ้มดินไว้นะครับ ผม อันนี้หนาเลยนี่ แต่ว่าผมก็ยังมาทำการตัด นะครับ ให้น้ำก่อน ให้ปุ๋ยก่อน ให้หญ้าขยายพันธุ์เต็มที่นะครับ ผมก็จะ ให้วัวกินนะครับ ผม นี่ อันนี้นะครับ คือไหลของเขานะครับ ผม ก็จะไหลไปไหลมาเฮ็ดให้นาก็ยังพื้นที่บางนึงนะครับ นี่นี่แหละครับข้อดีของหญ้าแพงโกล่าคือเราปลูกถึงมันห่างมันก็จะไหลไปควบคุมพื้นที่ เป็นหยังปศุสัตว์ถึงแนะนำเราปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เพราะว่าปลูกง่ายตายยากขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ ปลูกปีนี้ปีหน้าตัดน้ำบ่ทันนะครับผม อันนี้ก็ หมองนี่ผมไม่ได้ปลูกด้วยครับนี่ ไหลมา หญ้าแพงโกล่า ไหลมานะครับจะควบคุมพื้นที่นะครับเพิ่งมองที่ผมปลูก นี่ หนาแล้วครับเริ่มหนาแล้วแต่ว่าบ่ตั้ง บ่ตั้งก็คือน้ำบ่ถึงเขาช่วงฤดูหน้าหนาวนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ถ้ามีพื้นที่หลายๆนะครับก็สามารถปล่อยวัวของเฮาแท้เล่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ้งแปลงนี้แล้วก็ ไปเบิ้งหญ้าธรรมชาตินะครับของ เขาเจ้าอีกทางด้านข้างนะครับผม หาแพงโกล่าตรงนี้ก็ว่านมาลองตองแต่งขึ้นกันนะครับผม ตอนนี้ก็เลื่อยหนาตึบเลย หนาตึบหญ้าธรรมชาติ บ่ค่อยมีนะครับผม นี่ นะครับ นี่ส่วนเลื่อยก็เลื่อยนะครับเด้อ ส่วนเลื่อยข้างล่างเลื่อยข้างเทิงก็ ก็มีนะครับ เขียวแต่ว่าแปลงนี้เขาได้ให้น้ำนะครับ ให้น้ำสองเทื่อแล้วครับผมให้น้ำแบบพันๆด้วยระบบสปริงเกอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่ มองใดมองไหนที่หญ้าแพงโกล่าหนานะครับก็จะตั้งขึ้น แต่ว่ามองไหนที่บ่หนานะครับก็จะเลื่อยควบคุมพื้นที่ ก็ เริ่มจะบ่เห็นดินแล้วครับผม ถ้าปีหน้านะครับเขาตัดน้ำบ่ทันหรอกครับนี่สองสามไร่นี่ผมว่า นี่ครับ เขียวชอุ่ม ขนาดหนาแรงนะครับเด้อเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหนาธรรมชาติครับ หญ้าธรรมชาติ หญ้าธรรมชาติอีกแปลงบ่แม่นแปลงของผมกับแปลงกลางเคียงนะครับ ผมได้แนะนำมาปลูกหญ้าแพงโกล่าแต่ว่าเพิ่นว่าให้ผมปลูกก่อน รอรอเบิ่งก่อนจักปีก่อนว่าซั่น หญ้าแพงโกล่าแปลงน้อยๆนะครับแต่ว่าพื้นที่ธรรมชาติของเขาเจ้า ห้าสิบไร่ครับผม ห้าสิบไร่เบิ่งหญ้าธรรมชาติฮอดกับบ่มีหญ้านะครับเรื่องน้ำแรงนี่จนได้เอางัวหนีนะครับผม นี่เนี่ย พวกหญ้ากินนี่พวกหญ้าลูซี่นี่เรียบร้อยหมดเลยครับผม ปานเฟื่องนะครับแห่งกอมกอนะครับผม กสาเหตุก็คือปล่อยวัวกินอยู่เรื่อยๆ ปล่อยวัวเขากินแล้วบ่มีเวลาพักต้นหญ้านะครับเฮ็ดให้หญ้าตาย แบบนี้เขาปลูกทุกปี เสียเงินซื้อเม็ดหญ้าทีละสิบกิโลทีละสามพันอย่างเงี้ยก็แย่อยู่เด้อครับเด้อ สู้แพงโกล่าบ่ได้ครับ แพงโกล่าเฮาตัดแล้วเฮาก็บ่ต้องมาเสียเวลาครับ มาบดนะครับเพื่อหอบให้รด เจ้าโปรตีนก็เก้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ ถ้าเป็นหญ้าเนเปียผมลองแล้วครับ หญ้าเนเปียนี่ เมื่อยตัดเรายังมาเมื่อยบดเมื่อยบดเราหอบไปให้กินอีกโอ้บ่ไหวครับผมยกเลิกเลยผมไถถิ่มเลย อันนี้นะครับเบิ้งเบิ้งหญ้าแพงโกล่าตรงนี้นะครับ คือ บ่ถึกน้ำนะครับผมบ่ถึกน้ำแล้ววันนี้หญ้าแพงโกล่าก็ จากเขียวๆก็เริ่มแห้งงอมคอลง เมื่อหญ้าแพงโกล่าแห้งงอมคอลงนะครับ ก็กลายเป็นหญ้าแห้งนะครับผม คือได้กินอยู่ตลอด ปกติก็ถ้าเรามีหญ้าแพงโกล่าหลายๆเราก็สามารถเฮ็ดแห้งได้นะครับ ถ้าว่าตรงไหนที่มันยาวเราบ่ได้ให้น้ำก็กลายเป็นหญ้าแห้งอัตโนมัตินะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับไฟไหม้ก็บ่ตายรถไถไถก็บ่ตายเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องรถไถไถนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เริ่มหนานะครับว่านห่างๆมาลองต้องแต่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ตรงที่รถไถนะครับ รถไถไถ เพราะว่าผมไม่ให้เด็กน้อยนะครับมา มาไถให้บอกเขาไถแปลงที่บ่มีหญ้าแพงโกล่าแต่เขาเข้าใจผิดนะครับแล้วพอเอิ้นผมตัดหญ้าแพงโกล่า ใหม่ๆมันก็เลยเหมือนหญ้าธรรมชาติเขามาไถนะครับ พอดีผมยางมาท่านก็เลย ก็เลยได้ไถได้ที่หาข้องนะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับถือรถไถไถนะครับนี่ แต่ว่า หม่องใดที่มีหญ้าแพงโกล่า ก็ยังมีขึ้นมาเราก็ไหลควบคุมพื้นที่คือเก่าครับเด้อ เห็นบ่ ถ้าผมคือได้แต่ที่แรกนี่ผมจะให้เขาไถปีนขึ้นนะครับเนาะ แต่ผมก็เลยคือคือพระท่านออกนะครับ คือพระท่านได้ออกก็เลย ไถกบเราก็เลยให้เขาคาดเรียบๆนี่ครับผม กลับขึ้นมาสู่ใกล้สู่สภาพเดิมเดิมแล้วนะครับนี่ เห็นบ่ครับ หม่องไหนที่หญ้าห่างๆนี่หญ้าแพงโกล่าจะเลื่อย เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ยทุกช่วงฤดูก็ ก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ นี่ แปลงนี้ก็ น้ำก็บ่เพียงพอปานใดนะครับแต่ว่าก็เขียวพอได้กินนะครับผม เขียวพอได้กิน เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งตรงที่ เขียวๆครับ ก็ซ้ำนี่ก็สามารถตัด หรือว่าให้วัวกินได้เลยนะครับแต่ว่าผมบ่ทันให้กินก็คือว่า ไหลของแพงโกล่านะครับเลื่อยไปให้จะให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับเพื่อจะให้หญ้าแพงโกล่าขยายพันธุ์ก่อนนะครับผม ปีหน้าปีหน้าผมก็จะเฮ็ดแบบ เต็มสูตรนะครับเบิ่งตรงนี้ครับหนาเลย หนาเติบเลยนี่ หนาเราก็ตั้ง ตรงนี้ประมาณยี่สิบเซนนะครับผม นี่สวยงาม งัวกินนี่อร่อยอร่อยครับผม ให้น้ำอีกสองสามเทื่อก็จะตัดนะครับ ตัดแล้วบ่บ่บ่ทันโดนครับแตกกอขึ้นมาใหม่คือเก่า ผมมีแพงโกล่าอยู่สองแปลงนะครับก็จะมีแปลงนี้แล้วก็แปลงอยู่กลางทุ่งพูน มื้อนี้ผมไปให้น้ำนะครับ อยู่กลางทุ่งเขียวๆก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะปลูกปีหน้าก็จะปลูกหลายขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า ถึงเราตัดให้กินสดบ่ทันเราก็ตัดอัดแห้งนะครับเนาะ กับเวลาฟางเราเบิดนี่เราก็บ่ต้องกังวลเพราะว่าหญ้าแพงโกล่าของเราก็เป็นหญ้าแห้ง แล้วประโยชน์หลากหลายก็ฟางอีกนะครับเนาะ แปลงนี้จะเอาไหลนะครับ นี่นะๆนี่ ผมเอาไหลคือ ไปลกไหลมามาดำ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 นะครับ หนาเร็วนะครับเรื่อยเร็วแต่ว่ามันกับ เสียเวลาแต่ว่ามันบ่เปลืองพันธุ์นะครับเด้อ อืม ตรงนี้ก็หนาอยู่แต่ว่าบ่ตั้งนะครับ ยามแล้งได้ทำนี่ก็ถือว่าโอเคครับผม มาเบิ่งหญ้าที่เขาปักดำครับผม นี่ครับ กอบักง่ายเลย เขาปักดำนะครับมันบ่เปลืองตอนพันธุ์แต่มันเสียเวลานะครับผมแล้วก็ ติดนะครับติดทุกต้น มาเบิ่งทั้งในครับขนาดยามแล้งนะครับเด้อ แตกกอมาครับ แตกกอขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอีกเดือนสองเดือนผมก็จะปล่อย วัวมากินนะครับ ถ้ามองไหนพื้นที่ว่างนะครับผม เนี่ยครับแพงโกล่ากะ จะเลื่อย เลื่อยควบคุมพื้นที่คือปีนาแปลงนี้หนาแน่นอนครับผม เพราะว่ารากก็แข็งแรงแล้วผลอ้อยๆมานี่ แพงโกล่าไหลดีขนาดแล้วครับผม เขียวนะครับ เอามื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมือต่อไปนะครับผมก็จะมาอัปเดต คลิปวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ